เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอะกล่องสุ่ม ตุ๊กตาเป็ดนี่
กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
นี่เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งนะทุกคน มีแบบเป็ดที่มีหัวกระทะโยนหัว เป็นไข่ดาว เป็นกบ เป็น โจร เป็นกระทะอะไรพวกนี้มีหมดเลย
เราจะได้อะไร
ไม่รู้
ข้างในจะเป็นอะไร
แต่หน้าหน้ากล่องมันเป็นเป็ดที่มีกระทะอยู่บนหัว
อื
นี่
ม
เราลองมาเปิดกันเลย ก็
เปิดเลยไหม
ไปดูเลย ทุกคน เดี๋ยวก็จะใส่กล่องสุ่มมาเลย กล่องสุ่มมา ชึบนี่อ่ะ รวดเร็วมาก นี่ เราจะแกะมาดูกันเราจะได้ตัวอะไร มีแบบ question mark นี่ไม่รู้นะคือตัวอะไรทุกคน โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลย ค่อยๆแกะ อ่า ตรงนี้
แกะเลยปึ๊ด
เอานะ ดึงนะ
ครับ อืม
เรียบร้อย พอดึงไปแล้ว เราก็สามารถเปิดได้ อ้าว อ๋อ ดึงไม่สุด นี่ เปิดได้แล้ว คน มาแล้วทุกคน มันจะค่อยๆเปิดทีละชั้นทีละชั้น อันนี้คืออะไร ผมก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เป็นถุงเงิน อย่าบอกนะว่า ได้เป็นตัว
ตัวไหนได
ตัวนี้หรือเปล่า เป็น้โจรหรือเปล่า ถุงเงินมา เป็นหมวก แล้วก็ถุงเงิน โอ้
มีถุงเงิน
เฮ้ย มาดูตัวเป็ด
แป๊บหนึ่งนะ
ทัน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 ให้ในสาม สอง หนึ่ง ชึบ ต่อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
สี
สีเหลือง
อุ้ยดูหน้าน้องหน่อย อืม แล้วดูหน้าคนแก่หน่อยเอามาเทียบกันสิ ไม่ใช่ข้างบนดิหน้าตรงเนี้ย
ไหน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 
หน้าคนแก่ไงกับหน้าน้องไง เอออย่างนั้นอ่ะ ไหนไหนไหน วาย
อุ้ยหน้ามันนุ่มมันแบบนุ่มๆเป็นขน
นี่เวอร์ชันหนึ่งลูกพรุ่งนี้รอแกะเวอร์ชันสอง
อื ม
อ่ะทุกคนเราจะมาใส่เสื้อให้น้องเป็ด แล้วค่อยๆแกะอย่าประนีประนอม เบามือ อ่ะอย่างแรกจะเป็นถุงเงินนะทุกคนเราใส่หมวกก่อนเลยดีกว่าน่าจะใส่ง่ายสุด อ๋อเขาก็จะขี้หมวกออกมานะครับ นี่จะเป็นหมวกแบบมีลาย ลายดำอะชอบเฮ้ย จุงจริงไอ้น้อง
จริง จริงมาหาน้องแล้วว่ะ
ทุกคนใส่หมวกไปแล้วก็เนี่ย
โอ้ใส่หมวกแล้วเป็นไง
หน้าตาเจ้าเล่ห์ขึ้น
ใส่หมวกแล้วเป็นไงอืม
ต่อไปถุงเงิน นะครับถุงเงินนุ่ม
ถุงเงิน
มันจะให้เขาให้น้องถือ
โอ้ยก็จะได้อย่างนี้นะนิ่งๆนะ
นี่
แหม เอ้เฮ้ โอเค
โอ้ เฮ้ยทำไมหมวกมัน ได้แล้วก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเราก็จะนำไปใส่ชั้นที่สองนี่เลย
มาเลย
ก็นำไปใส่กันเลย ให้มันมีพื้นที่ ใส่โอ้ใส่ข้างลาบูบูเลย
โอ้ย
นี่ค่อยๆถุงเงิน นี่
อือหือ โอเค
ก็คลิปนี้ขอพักแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องจิ๊บจิ๊บ Channel J Jom J ด้วย บ๊ายบาย เป็นไงเป็นนี่โคน